เนี่ยรถใหม่เนี่ยที่เขามาลงเนี่ย
อืม อ่าเรือที่รับจ้างก็กลับไปแล้ว ท่านใดอยากจะมาเที่ยวก็ สามารถ โทรเรียกว่าจ้างได้ที่ เว็บ ของการท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ อยู่กลางน้ำ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
เหรอ แสดงว่า
เขาบอกว่าเต็มหมดแล้วตอนเนี้ย
เหรอ
แล้วว่า
โอ้แสดงว่าจองไว้หมดแล้ว
ใช่ เต็มหมดแล้ว
You'll be alright,
ไปกลางน้ำเลย
I'll be okay. Alright, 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 alright,
โอ้ร่างกายนี่ออกกำลังอย่างดีเลยวันนี้ อุตส่าห์ ใส่อาหารเข้าไปเยอะ สองสามวัน เฮ้ยถ้าเรือล่มนี่ไม่ได้ออกเลยนะอาตมาจมอย่างเดียวเลยนะ อาตมาว่ายไม่เป็นนะ ว่ายว่ายน้ำไม่เป็นเลย ไม่เคยว่ายน้ำ เออเดี๋ยวโยมลองติดต่อวัดอีกวัดที่เขาว่าบอกลึกเข้าไปอีกอ่ะ
ใช่
อืม
ก็ต้องรอน้ำลงก่อนนะ
อ๋อ ตรงนี้มันก็ คล้ายๆเป็นหุบเขาป่ะเนี่ย ฮะ คล้ายๆเป็นหุบเขาป่ะ
ใช่แล้วหมู่บ้านเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยเมื่อก่อนเป็นหมู่บ้านนะเนี่ย
อืม อืม อ๋อ อืม
ชาวบ้านก็ไปไหนไม่ได้ไง
อ๋อ
แล้วก็เพิ่งไม่ไม่กี่ปีมั้ง เหมือนกับจังหวัดกาญจนบุรีอะ
อืม
แพ แพเนี้ยเขาเพิ่งจะทำ
อ๋ออ๋อ
อันนี้เขาทำให้สะอาดนะ
อืม
มี ดูดเก็บ
เก็บขยะ
หมดอะที่เคอร์
อ๋อ
แยกใส่ถัง
อืม แล้วก็หาปลาด้วยป่ะ
มีครับ นะกระชังปลาเหรอนะ
อ๋อไม่ใช่เขาหาปลาไหม
หาสิครับ
อันนี้เขาเลี้ยงป่ะ
เลี้ยงอันนั้นเลี้ยงกระชัง
อืม สั่งชามะนาวเลย
Alright.
อืมแล้วก็มาไปตั้งกล้องมาตรงนี้ไป
Okay, okay, okay.
นั่ง
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup, da, da, da. Dup, dup, da, di, da, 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 da. Da, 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 na, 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 na. Na, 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 na. You'll be alright.
นี่ก็เป็นบ่อนที่ฮอลง กล้องเข้ามา
Okay, okay, okay. I'll be okay. Alright, alright, alright. Alright, alright, right. Okay, okay, okay.
ทะเลสาบสุริยันจันทรา ชื่อเดียวกับ ประเทศไต้หวันที่เคยไปมาแล้ว เพิ่งไป ทะเล สุริยันจันทรา อืมก็ถือว่าเป็นที่น่าแปลกอยู่เหมือนกัน ว่าเราได้มีโอกาสมาถ่ายตรงนี้ได้อย่างไร ทางด้านข้างก็จะเป็นพวกแพปลา ซึ่งแถวนี้ก็จะเป็นแหล่ง เลี้ยงปลาแหล่งเพาะพันธุ์ปลาเลี้ยงปลา เพื่อที่จะส่งไปให้ยัง ตลาดของอุตรดิตถ์ ซึ่งเรียกตรงนี้ว่าท่าปลา อืม อ่าตรงนี้ก็เป็นณ ทะเลสาบสุริยันจันทรา ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำก็อาจจะเป็นหมู่บ้านของชาวท่าปลา เราได้ทราบข่าวจาก หรือได้อ่านข้อมูลจาก แผ่นป้ายที่ เกาะ วัดกลางน้ำหรือเจดีย์กลางน้ำ บอกว่าเป็นหมู่บ้านของชาวท่าปลาเสร็จแล้วก็เกิดน้ำ ท่วม น้ำท่วมที่แห่งนี้จึงกลายเป็นแอ่งน้ำ เลยก็ได้มีการตั้งชื่อตรงนี้ว่า ทะเลสาบสุริยันจันทรา อย่างที่เห็นเนี่ย สุริยันจันทราทะเลสาบ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเย็นสบายมากเลย ทางด้านหน้าโน้นข้างบนนั้นก็จะมีร้านขายน้ำอยู่
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ตรงใต้ต้นฉำฉาก็จะมีร้าน
Alright, alright, alright.
เครื่องดื่ม มีเครื่องดื่มคลายร้อน
Okay, okay, okay.
หลายๆอย่างท่านใดที่มาเที่ยวแล้ว
Alright, alright, alright.
ร้อน อยากจะแวะทาน น้ำหรือดื่มน้ำเครื่องดื่มก็
Okay, okay, okay.
จะมี ร้านขายบริการอยู่ทางด้านบน ไม่แน่ใจว่าจะมีอาหารด้วยหรือเปล่า จะอยู่ใต้ร่มฉำฉา ทางด้านบนเนี่ยก่อนที่จะเป็นทางกลับไป
Da-da-da-da.